ขายไม่ดีเหรอดี
อยู่ตรงนี้ค่ะ
แต่ถ้าเย็น อ๋อเหรอ กินแล้วร้อนใน ไม่ได้
อยากไปงานกาชาดอ่ะ
ของเพลงอะไปงานพระเจ้าตากน่าจะสนุกกว่า
มียังหมดยัง
มียี่หกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ปีนี้ไม่ร้อนนะปีนี้
อ๋อ ที่ไหนอ่ะ
ปีนี้นะ
วงเวียนใหญ่อะ
เขาหยุดกันนะออฟฟิศหยุด เป็นสิบวัน เขาหยุดตั้งแต่คริสต์มาสไง ใช่ไหม เห็นไหมสิบกว่าวัน จบเสียเลย
หมูสับอร่อยเนาะ
อร่อย
อืมมันเหมือนมีรสชาติเลย
แต่ผมว่าปีใหม่อะนะคนออกต่างจังหวัดเยอะมาก
โอ้ยน่ารักจังตอนหนูไม่เคยมี moment อย่างนี้เลย
ปีนี้คนออกเยอะที่ตอนเนี้ยไอ้อะไรนะ
โอ้ยหายตั้งแต่ตอนแรกๆแล้ว
ภูทับเบิกอะฮะ
ตอนแรกรำคาญจนนี่
รถคนแน่นเอียดเลย
ชินละ
ใกล้เคียงกัน พักก็พักเที่ยงอยากพัก ใช่
ลุยสวนรสชาติเป็นยังไง
เดี๋ยวนี้นะก็อยู่ให้คนอื่นนะมีทุกคน
เหมือนสุกี้ไหม
ไม่เหมือน
สองคนพอ
มันเป็นยังไง
ไม่ต้องมีเยอะไม่ต้อยอย่าไปหวัง
ไม่ถูก
แต่คน
ได้
เดินอ่ะชอบลุยสวนนะ
<laughs>
ชอบซื้อลุยสวน
ใครอะ
เยอะ
ก็หมายถึงคนทั่วไปอ่ะ
อ๋อใช่ลูกค้า
เพราะว่ามันมีรสชาติเหรอมัน
ส่วนใหญ่เป็นคนออกกำลังกายอ่ะ
ว่ายังไงมันก็
มันยำยำไหม
ใช่จ้ะ
คนที่เขารักสุขภาพออกมาซื้อ
อืม
แต่ทำสปาเกตตี้ไปขายแบบ
แต่เปลืองนะเว้ย
กับยำทูน่าเพราะไปขายฟิตเนสขายดีมากอะฟิตเนส
เลี้ยงหมาเปลืองนะเว้ย
อืมอืม
อะ เอาของไปวันละสี่สิบกล่องอะจ้ะเสาร์อาทิตย์อะขายหมดที่ฟิตเนสก็ปาไปเกือบ
เออแต่สปาเกตตี้ตรงนี้ขาย
แล้วหนูหัดทำ
สามสิบกล่องเลย
ไม่ดีเนาะ
ไอ้นั่นน่ะอะไรนะพวกสลัดผักผลไม้ที่ว่าน่าจะขายดีนะ
ไม่ทำให้มัน
พวกบอกว่าอากาศมันร้อนอะ
เออว่ะมันต้องปั่นไปใช่ใช่ใช่
เออว่ะ เดี๋ยวถ้าหมาให้ปลาทอง
แต่ยำทูน่าเนี่ยมันเก็บได้นานลูกค้าชอบมากเลย
สปาเกตตี้ขายตรงนี้ขายไม่ดีนะ
ตรงเนี้ยแหละ
รู้สึกเออ
มันมีเยอะจ้ะ
เหมือนลูกค้าไม่ค่อยซื้อเลย
เออว่ะพี่ก้อยพูดตลก
ใช่ส่วนมากจะซื้อแต่ผัดขี้เมาจ้ะ
อ๋อ
อืมน่ารักจังมี moment อย่างนี้
ยังไม่จบอีกเหรอ
อืมสองนาทีกว่าเอง
จะหมดกล่อง
อืมของเธอ อืม เอาแล้วอืม อืม อิ่มแล้ว
ไปไปดูนะ